Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำ เคสใส่โทรศัพท์จากผ้าแบบง่ายๆกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ผ้าชิ้นงานหลักต้าจะใช้เป็นผ้าคัตตอน 100% นะคะ ส่วนด้านในต้าจะใช้เป็นผ้าซับในค่ะ แผ่นใยสังเคราะห์ กระดุมแป๊ก เข็มหมุดกรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมานะคะ แพทเทิร์นจะมีทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ จะเป็นส่วนของผ้าชิ้นงานหลัก ผ้าซับใน แล้วก็แผ่นใยสังเคราะห์จะใช้แบบเดียวกันนะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนของผ้ากุ้นด้านบนของชิ้นงานตัดออกมา 1 แผ่นแบบนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของผ้ากุ้นด้านบน เราก็จะตัดออกมา 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วน ผ้าขอบด้านข้างสำหรับห้อยโทรศัพท์ หรือว่าเอาไว้คล้องพวงกุญแจนะคะ ก็ตัดออกมา 1 ชิ้นเหมือนกันค่ะ ในส่วนของผ้าชิ้นงานหลักนะคะ จะตัดออกมาเป็น ผ้าคัตตอน 1 ชิ้น ผ้าซับใน 1 ชิ้น แล้วก็แผ่นใยสังเคราะห์ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการให้ตัวเคสมีความหนาขึ้นนะคะ ก็สามารถเพิ่มความหนาจากที่ตัวของแผ่นใยสังเคราะห์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากสายสำหรับคล้องพวงกุญแจด้านข้างก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆหงายผ้าด้านผิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ประกบเข้าหากันค่ะ พอรีดออกมาเรียบร้อยจะมีรอยพับด้านตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบ ผ้าทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเข้าหากันที่รอยพับเลยนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะกลับ ด้านผ้ามาชนกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปเย็บทับนะคะ เย็บทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาที่ส่วนของตัวชิ้นงานหลักกันค่ะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ให้เพื่อนๆ หงายส่วนของแผ่นใยสังเคราะห์ขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางประกบพับทับผ้าลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กัดชิ้นงานเอาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ หากเพื่อนๆต้องการจะทำลายเย็บต่างๆนะคะ ก็ให้ทำได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ทำนะคะ อยากให้ เป็นการตัดเย็บที่รวดเร็วจริงๆนะคะ ก็สามารถวางผ้าซับในทับลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำไปเย็บทับรอบชิ้นงานค่ะ โดยเว้นด้านบนเอาไว้นะคะ เราจะเอาไว้กับด้านผ้าค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ต้าจะทำลายเย็บให้กับชิ้นงานด้วยค่ะ เพิ่มเวลาอีกนิดนึงค่ะ เป็นการตกแต่งให้ชิ้นงานดูสวยมากขึ้นนะคะ ต้าก็จะ พลิกด้านที่เป็นแผ่นใยสังเคราะห์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ใช้ปากกากับไม้บรรทัดนะคะ ทำการวาดลวดลายลงไปค่ะ วันนี้นะคะ ต้าอยากได้เป็นริ้ว แล้วก็เป็นริ้วตัดกันแบบนี้นะคะ ต้าก็จะ ลากเส้นเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องวัดให้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ ก็ หรือว่าเพื่อนๆต้องการให้มันเท่ากันก็สามารถวัด ช่องไฟได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้าอยาก แบบนี้นะคะ แล้วก็ กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ คราวนี้ต้าจะลาก เป็นมุมกลับแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้าก็จะเพิ่มเข็มหมุดเข้าไปค่ะ ทีนี้เราจะกัดลงบนด้านที่เป็นแผ่นใยสังเคราะห์เลยนะคะ แล้วเราก็นำไปเย็บตามเส้นที่เราได้ทำการขีดเอาไว้ได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบชิ้นงานกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆหงายผ้าที่เป็นส่วนของแผ่นใยสังเคราะห์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ และเราก็จะประกบ ใช้เป็นด้านผิดของผ้าซับในนะคะ วางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการใช้เข็มหมุดยึดรอบๆชิ้นงานค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเราจะนำไปเย็บรอบชิ้นงานแบบนี้นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาติดส่วนของตัวสายคล้องพวงกุญแจค่ะ ให้เพื่อนๆวัดจากขอบด้านบนลงมาประมาณ1นิ้วนะคะ1นิ้วก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้พับ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางลงไปตรงตำแหน่ง1นิ้วที่เราวัดเอาไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ให้ใช้ผ้าของตัวห่วงคล้องนะคะ ยื่นออกไปจากนอกชิ้นงานประมาณ1เซนค่ะ แล้วก็ประกบผ้าอีกชิ้นหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ มาทับลงไปแบบนี้ค่ะ และเราก็ใช้เข็มหมุดนะคะยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยเราก็จะนำไปเย็บรอบขอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ต้าก็จะนำไปเย็บเป็นเย็บซิกแซกนะคะ เก็บขอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บส่วนของด้านบนของปากกระเป๋ากันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำผ้าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาวางลงไประนาบเดียวกันโดยใช้ ด้านถูกนะคะ ประกบทับลงไปแบบนี้ค่ะ วางให้เสมอกับตัวขอบผ้าของเราเลยนะคะในส่วนของ ปลายของผ้านะคะ ให้พับเข้ามาประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยเราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการกลับผ้าด้านถูกได้เลยค่ะ กลับผ้าด้านถูกออกมาเรียบร้อยเราก็จะดึงให้ผ้าตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับทบกลับลงมาค่ะ พอได้ลักษณะออกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการพับทบกลับลงมาค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะใช้พับปลายผ้าลงมาประมาณ ครึ่งเซนแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับทบกลับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบชิ้นงานเลยค่ะ พอกลัดเข็มหมุดรอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บนะคะ เย็บให้ชิดกับขอบด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ เย็บจนรอบชิ้นงานเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการ ติดส่วนของกระดุมแป๊กเข้าไปด้านในนะคะ ในส่วนของกระดุมแป๊กนะคะ เราจะติด ตรงกลางบริเวณกลางชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะต้าจะติดลงไปตรงกลางของ ขอบผ้ากุ้นที่เราได้ทำการเย็บเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ พอเรา เล็งระยะของกึ่งกลางชิ้นงานได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ตัว เหล็กแหลมนะคะ แทงลงไปเลยค่ะ ถ้าผ้ามันหนามากมันอาจจะแทงยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ ให้ ใช้แรงนิดนึงค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ แป้นลงไปด้านในแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ครีมนะคะ ยึดให้ติดกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาก็มาทำรูเดิมที่เราเจาะทะลุผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ลองโทรศัพท์มาใส่ดูค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับซองใส่โทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆ แล้วก็ทำได้รวดเร็วด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มขนาดของตัวชิ้นงานได้นะคะ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆมีความยาวมากกว่าที่ต้าได้กำหนดเอาไว้ ก็สามารถเพิ่มความยาวของตัวชิ้นงานหลักได้เลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ